วันนี้คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา นำโดยพลอากาศเอกสมคิดสุขบาง รองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริ เดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริ ณ เรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน สิบห้า ปี ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายและหญิงรวม สองพันห้าร้อยแปด ราย เรือนจำนี้ดำเนินกิจกรรมในโครงการกำลังใจในพระดำริ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขัง เพื่อเตรียมความพร้อมในการกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ รวมทั้งการฝึกและอบรมอาชีพ เช่นอบรมภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นแบบออนไลน์ การทำอาหารคาวหวาน การชงเครื่องดื่ม ช่างเสริมสวย ศาสตร์ศาสตร์พยากรณ์ไพ่ยิปซี และการนวดแผนไทย มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้ต้องขังให้มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งผลให้ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี ได้ผ่านการรับรองการลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน สิบเอ็ด รายการ เช่นตะกร้าเมคราเม่ ผ้าพันคอโครเชต์ พวงมาลัยโครเชต์ และผ้าขาวม้าทอมือ โดยผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้าทอมือ ทอด้วยเส้นไหมลายตาจักร ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมประเภทตราเครื่องหมายนกยูงเขียวด้วยทั้งนี้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้พ้นโทษมีอาชีพมีงานทำจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปเกษตรกรและค้าขาย ในช่วงบ่ายทางคณะเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี ในการนี้ได้รับฟังการดำเนินงานด้านการศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพแก่ผู้ต้องขังในหลักสูตรระยะสั้น ที่เป็นการให้ความช่วยเหลือและให้กำลังใจแก่ผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษเป็นความร่วมมือระหว่างกองทุนกำลังใจในพระดำริ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี วิทยาลัยอาชีพแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกาญจนบุรี ภายใต้โครงการกำลังใจในพระดำริ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแผนจัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้ต้องขังในเรื่องต่างๆ เช่นกฎหมายเบื้องต้น การวางแผนการเงิน และการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจ เพื่อสนองพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ที่มีพระประสงค์ให้ผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษได้ฝึกทักษะอาชีพ เพื่อนำไปประกอบอาชีพและดำรงชีวิตในสังคมได้ตามปกติ อันเป็นการคืนคนดีสู่สังคม จากนั้นคณะเดินทางไปยังบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ สิบสอง ตำบลหนองโรง อำเภอพนมทวน เพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจคนต้นแบบในโครงการกำลังใจในพระดำริ ซึ่งเป็นผู้พ้นโทษ ซึ่งเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทุนกำลังใจในพระดำริ ได้จัดสรรเงินทุนพระราชทานจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อเป็นทุนตั้งต้นในการประกอบอาชีพ ขายเครื่องดื่มชง และการพยากรณ์ไพ่ยิปซีปัจจุบันมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ เก้าพัน บาท เพียงพอต่อการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และไม่คิดที่จะกระทำผิดซ้ำอีก